สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับผมก็วิธีง่ายๆก็มารับชมพร้อมกันได้เลยเนาะ ตัวนี้แล้วก็มาที่TikTok ครับหรือว่าแล้วก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะกดตรงนี้ครับกดตรงรูปโปรไฟล์ขวามือบนสุดเนาะ แล้วก็กดคำว่าดูโปรไฟล์ของเรานะครับ ทีนี้ก็ลิงก์ข้างบนครับสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนเป็นลิงก์โปรไฟล์ของเราเนาะที่เราจะใช้ปั๊มในวันนี้นะครับ แล้วก็กดคัดลอกมาได้เลยเนาะ ตอนนี้ลิงก์โปรไฟล์ดูให้ดีครับแล้วก็อย่าลืมเปิดบัญชีเป็นสาธารณะด้วยนะครับ ถ้าตั้งค่าส่วนตัวไว้มันจะปั๊มไม่ได้เนาะ แล้วก็เข้าที่เว็บไซต์ครับที่เราจะปั๊มในวันนี้ก็คือ KMM-TH นะครับผมนะบริการทางโซเชียลเนาะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอด Subscribe หรือว่าเพิ่มยอด ติดตามครับก็มีหลายบริการให้เลือกเนาะแล้วก็มากดตรงว่าหมวดหมู่ครับ ตรงนี้ก็จะมีบริการในส่วนของ Facebook ครับ YouTube TikTok IG เนาะเราก็จะมาปั๊ม TikTok แล้วก็กดคำว่า TikTok บริการแนะนำของตัว KMM-TH นะครับ ตรงนี้ก็มากดคำว่าบริการก็จะมีผู้ติดตามครับให้เลือกหลายตัวเลยเนาะทั้งเพิ่มผู้ติดตามครับทั้งปั้มวิวปั๊มคนดูปั๊มถูกใจปั๊มคอมเมนต์ปั๊มแชร์ก็มีให้เลือกครบนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เนาะ ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับบริการ TikTok เนาะผู้ติดตามครับผมเริ่ม0ถึง1ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ใส่ลิงก์ไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณขั้นต่ำเนาะ ขั้นต่ำ10อยู่ที่10ครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 300,000 นะครับผม แล้วก็จะเทให้ดูสัก200ครับค่าบริการอยู่ที่36 บาทนะถือว่าถูกมากๆเนาะ แล้วก็กดคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยเนาะระบบได้รับคำสั่งของคุณแล้วก็รอมันขึ้นสักครู่เนาะ ผู้ติดตามของเราก็ตอนนี้ครับมีอยู่ประมาณ329คนนะครับผม แล้วก็มาสามารถมาติดตามประวัติการซื้อได้ตรงนี้ครับกดตรงขีด3ขีดนะหรือว่าประวัติการสั่งซื้อนะครับก็จะมีสถานะบอกอยู่ครับตรงนี้ ก็มีบริการที่เราเลือกครับปริมาณนับเริ่มนับตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่เราใส่ไปนะครับก็มีบอกอยู่ทั้งหมดเนาะก็สามารถลองมาเช็คกันได้นะครับ ถ้ามันขึ้นเสร็จแล้วมันขึ้นเขียนว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะ แล้วก็รีดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ0 1ถึง1ชั่วโมงหรือว่าอาจจะเร็วกว่าเนาะก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของบริการนะครับ แล้วเรามาสอนการเติมเงินเนาะใครที่สมัครใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินตรงนี้ครับก็กดคำว่าเติมเงินเนาะ ตรงนี้เป็นช่องทางการชำระเงินของตัวเว็บ KMM นะครับมีอยู่4ช่องทางนะครับผมก็คือ สแกน QR Code ธนาคารครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็ บัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตนะครับตรงนี้ อันนี้แล้วก็รอผู้ติดตามขึ้นสักครู่นะครับ แล้วก็มาแนะนำมาระบบดีๆครับใครที่อยากแนะนำเพื่อนแล้วก็อยากมีเพื่อนปั้มไลค์อยู่แล้วเนาะแล้วก็มากดกันว่าแนะนำเพื่อนตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่เนาะ ใครที่อยากให้เพื่อนมาปั้มไลค์ครับถามว่าเราจะได้อะไรบ้างแล้วก็ได้รับค่าแนะนำครับ 5% นะเมื่อเพื่อนเติม สมมติว่าเพื่อนเติม100 บาทครับแล้วก็ใช้ไปแล้วก็จะได้ประมาณ5% ของเพื่อนๆเนาะ ถ้าเติมเยอะก็ได้เยอะนะครับผมนะยิ่งแนะนำเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับตรงนี้แล้วก็สามารถก๊อปลิงก์ครับที่เขาแสดงตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เพื่อนสมัครได้เลยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากติดต่อแอดมินครับหรือว่ามีปัญหาต่างๆเนาะก็ปรากฏคำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนครับ ตรงนี้เป็นช่องทางการติดต่อผ่าน LINE เนาะ ก็สามารถคุยแอดมินโดยตรงนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ครับ @KMM-TH นะครับ หรือว่าใครที่ปั๊มไม่เป็นครับหรือว่าเป็นมือใหม่ในการปั๊มก็สามารถกดเข้าไปดูในช่อง YouTube ของเขาได้เนาะ ตรงนี้เป็นช่อง YouTube ครับก็จะมีสอนวิธีการปั๊มครับทั้ง TikTok ปั้มไลค์ปั้มติดตามนะก็สามารถมาลองดูครับหรือว่าจะดูช่องผมก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของตัวเว็บ KMM ก็สามารถเลือกดูครับแล้วก็กดดูรายละเอียดนะว่ามันจะทำยังไงครับ ลิงก์แบบไหนให้ถูกต้องนะต้องเปิดอะไรบ้างเนาะก็จะมีเขียนบอกอยู่เนาะ ที่เป็นบริการ Facebook ครับ YouTube TikTok เนาะ Instagram นะครับ ก็มีถือว่าเยอะพอสมควรเนาะก็เลือกใช้บริการกันได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ผู้ติดตามของเราก็เริ่มขึ้นครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากเดิมก็มีประมาณ329คนเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นเข้ามาประมาณ335คนครับมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะ ครบตามจำนวนที่เราปั๊มไปนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาทีเดียวครับเพื่อป้องกันการสแปมด้วยเนาะมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ Account ที่มาติดตามก็เป็น Account จริงเนาะแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ครับตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็ไม่ใช้บอทครับมีรูปโปรไฟล์นะมีผู้ติดตามครบนะครับผม ตรงนี้ครับ1 นาทีที่แล้วครับ11 วินาทีที่แล้วก็มาติดตามเรื่อยๆเนาะกับผู้ติดตาม TikTok นะครับ ก็ใครที่สนใจครับเพิ่มยอดทางโซเชียลครับหรือว่าอยากจะดันฟีดครับดันโพสต์อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ดันคอมเมนต์ก็สามารถลองมาใช้บริการกันได้กับตัวเว็บ KMM เนาะก็แนะนำกับพ่อค้าแม่ขายครับหรือว่าจะ ขายของต่างๆครับไม่ว่าทำการตลาดต่างๆในออนไลน์เนาะก็สามารถลองมาใช้ได้ครับใครที่อยากใช้งานผมก็จะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ครับหรือว่าจะ search ใน Google โดยตรงก็ได้ครับพิมพ์ว่า kmm-th.cm ก็จะเจอเว็บไซต์นี้เว็บไซต์แรกเลยเนาะ ตัวนี้ก็ผู้ติดตามก็ผมก็จะรีดูเรื่อยว่ามันขึ้นจริงนะตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น Account ต่างประเทศครับใครที่อยากได้คนไทยก็จะมีคนไทยให้เลือกเนาะ แต่ก็ราคาก็จะอัพขึ้นไปครับเพราะว่าเป็น Account คนไทยนะครับ สำหรับที่อยากให้ผมปั๊มอะไรก็สามารถลองคอมเมนต์บอกกันได้ผมก็จะมาปั๊มให้ดูนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมา349แล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะไม่ต้องห่วงว่ามันจะขึ้นไม่ครบหรือว่าผู้ติดตามจะตกก็มันขึ้นเต็มจำนวนแน่นอนนะครับ โอเควันนี้ก็รีวิวประมาณเท่านี้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม